ดี นี่ฟังนิดนึงนิดนึง ฟังนิดนึงนะ ไม่ฟังไม่ว่าแต่ขอให้มองหน้าผมไว้ อ่ะ ทางนู้นนะ ไม่ฟังไม่ว่านะมองหน้าผมไว้ แล้วไม่พูดกัน ถ้าพูดปุ๊บเพื่อนคนอื่นจะเสียสมาธิในการฟัง ไม่ฟังไม่เป็นไรนะ แต่มองมาข้างหน้าไว้มองกระดานก็ได้มองอะไรก็ได้นะแต่อย่าพูดกัน อย่าพูดกันนะฮะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอให้คุณรักสามสิ่ง ไปทำให้ได้ รักให้ความรักกับสามสิ่ง หนึ่งครอบครัว สองหน้าที่ สาม สุขภาพ ชัดไหมฮะ ชัดไหมฮะ คุณรักสามสิ่งนี้ชีวิตคุณดีขึ้น ครอบครัว ใครที่มีครอบครัวแล้ว รักลูกรักเมียให้มากรักผัวให้มาก รักเขาเพียงเท่านั้น ครอบครัวใครยังไม่มีลูกมีเป็นพ่อแม่เป็นครอบครัว รักพ่อแม่ให้มาก ให้เขาเท่าที่เราจะให้ได้ ไม่ใช่ให้เขาเท่าที่เขาขอหรือทั้งหมดที่เรามี ให้เท่าที่เราจะให้เขาได้ แล้วดูแลเขาในแบบที่เราดูแลได้ ผมไม่ได้พูด ให้คุณทอดทิ้ง แต่ผมให้พูดเนี่ยเพราะทุกอย่างต้องอยู่ความพอดีเพราะเราก็ต้องการอะไรครับความสุขที่แท้จริงในแบบของเราถูกไหม อย่าเอา บางอย่างฝังไปในหัวลูก แล้วพยายามบอกว่านี่แหละคือลูกกตัญญู ลูกกตัญญู ไม่รู้นะ สำหรับผม คือลูกที่มีอนาคต ไม่ใช่วนกลับมาอยู่ที่เดิมแบบที่พ่อแม่เป็น แล้วแต่นะ มุมมอง แต่นี่แบบผม ผมต้องทำตัวให้มีอนาคต นะฮะถ้าผมยังยอมเอาความคิดบางอย่างของพ่อแม่ที่ฝังมาในหัวผมอะแล้วผมใช้ชีวิตแบบนั้น ผมก็จะอยู่แบบนั้นไป ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้น รักครอบครัวให้มาก ถ้าคุณอยู่กับแฟน เป็นครอบครัวหมายถึงอยู่กับแฟนนะ รักแฟนให้มากๆรักเสมือนว่าฉันมีเขาเพียงคนเดียวในชีวิต แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น step ที่หนึ่ง ใครที่มีปัญหาเรื่องความทุกข์เรื่องครอบครัว ครอบครัวไม่เป็นอย่างที่คิดครอบครัวทำร้ายเราพ่อแม่ทำร้ายเรา เอาคำว่าความสุขออกจากความคิดซะเอาคำว่าความทุกข์ออกจากความคิดซะ แล้วกลับมามองตัวเองว่าเราจะแก้ปัญหาที่ตัวเองได้ยังไง นะฮะ กลับมาคิดเองว่า ไอ้ปัญหาอย่างเงี้ยถ้าฉันจะแก้มันที่ตัวเราเองเนี่ยจะแก้ยังไงโดยที่ไม่ต้องไปแก้คนอื่น นะฮะมันมีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละครับ เวลามันมีบุคคลที่สองเพิ่มขึ้นมา คุณลองฟังนะว่าจริงไหม ยอมกับไม่ยอม จริงไหมฮะ เวลาปัญหาที่มันเกิดจากบุคคลที่สองมากขึ้นไปมากกว่าบุคคลที่สองขึ้นไป มันมีสองอย่างก็คือเรายอมกับไม่ยอม ถ้าเรายอมปัญหานั้นดำเนินต่อไหมครับ ดำเนินต่อไหม ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ยอม บางอย่างจะถูกตัดออกไปทันทีจริงไหมฮะ จริงไหมครับเพราะฉะนั้นคุณไปคิดเอาเองนั่นคือ การแก้ปัญหาของคุณผมถึงบอกว่าทุกอย่างแก้ได้ด้วยตัวเองนะและถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณต้องรักครอบครัว เพื่อนไม่ใช่ครอบครัว คุณฟังผมดีๆนะ คุณต้องชัดเจนในคำนี้นะฮะเพื่อนคือเพื่อนรักเพื่อนคือรักเพื่อน รักครูคือรักครู นะฮะบางคนรักเพื่อนมากกว่าพ่อแม่พี่น้อง บางคนรักครูอะไรมากกว่าพ่อแม่ตัวเองรักลูกคนอื่นมากกว่าลูกตัวเองเพราะเห็นลูกคนอื่นเขาดีกว่าลูกตัวเองเป็นไหม แล้วคุณก็ทอดทิ้งทุกอย่างที่เรียกว่าครอบครัว ชีวิตมันก็เลยไม่ดีขึ้นสักทีคุณไปคิดตามใช่ไม่ใช่ ไปคิดเอาใช่ไม่ใช่ คุณทิ้งทุกอย่างที่เรียกว่าครอบครัว มันก็เลยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยชีวิต งั้นลองกลับไปรักครอบครัว ให้ดีๆรักให้ถูกวิธี นะถ้าคุณกำลังจะมีลูก คุณฟังคำนี้เอาไว้สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้คุณจำเอาไว้ คุณจะได้รู้ว่าคุณจะเลี้ยงลูกแบบไหน หรือตอนนี้ใครกำลังมีลูกอ่อน ลูกที่กำลังเด็ก คุณลองเอาแนวคิดนี้ไปปรับปรุง ในครอบครัวของคุณ เพราะในนี้มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย นะฮะ เมียด่าเก่ง ทำไงฮะอ่ะคุณคิดว่าจะแก้ปัญหาไงครับ เมียด่าเก่งแก้ปัญหาไงครับ รู้เลยว่าใครเป็นเมียเนี่ย
เฉยครับผม
ฮะ
เมียด่าเก่งก็
<laughs> เฉยๆครับ
ครับเฉยครับ
ด่ากลับไหม
ไม่ด่าครับ
ไม่ด่าเพราะอะไร
ก็เฉยครับผม
เพราะคุณเป็นสี ทนได้ <laughs> ครับ เอาตบมือหน่อยครับโอ้คุณสีเป็นคนที่อดทน
ของแท้เลยครับ
ลองคิดง่ายๆครับเขาแค่อยากระบายอ่ะ ก็เขาแค่อยากระบายอ่ะ มึงจะให้กูไประบายกับคนอื่นเหรอ มึงจะให้กูไประบายกับผู้จัดการไหมล่ะ กูจะโดนไล่ออก มึงก็เป็นผัวกูมึงก็รับไปสิ ฉันอยากระบายอ่ะก็เขาอยากระบายเขามีคุณเป็นคนเดียวเขาก็ต้องพูดกับคุณจริงไหมครับ
ครับผม
ก็แค่นั้นเองใช่ไหมรับได้ครับสบายมากเขาอยากระบายเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกครับถ้าเมียอยากระบายฟังไปครับ อย่าสวนนะ ใครเคยสวนเมียตอนระบายไหมครับ เคยไหม
นี่แหละครับ
มีไหม มีใครเคยสวนเมียตอนระบายไหมอ้าวไหนบอกว่าไม่ สวนเนี่ย
สวนเป็นบางครั้งเหรอครับ
<laughs> อะไรนะ
ก็สวนเป็นบางครั้งเหรอ
เราสู้เขาได้ไหมล่ะ
ไม่ได้หรอกครับ
คุณอย่าคิดสู้ผู้หญิงนะผมบอกนะคุณแพ้นะ คุณสู้ผู้หญิงคุณคิดคุณก็แพ้แล้ว นะยิ่งสงครามประสาทคุณยิ่งแพ้ผมบอกเลย นะผู้หญิงเก่งมากนะ เป็นผู้ชายสู้ผู้หญิงไม่ได้ครับ นะแพ้จริงๆครับอย่าไปเล่นสงครามประสาทกับคุณผู้หญิงนะผมพูดเลยนะคุณแพ้ตั้งแต่คิดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเขาอยาก ใส่เราไงแค่ฟังฮะ ถ้ารู้สึกไม่ไหวจริงๆโอ้เธอเดี๋ยวก่อนนะฉันขอพัก10 นาทีไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมานั่งฟังเธอใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็พูดเสร็จแล้วเขาก็สบายใจจริงไหมอ้าวใครเป็นคุณผู้หญิงแบบว่า ต้องลงกับผัว เป็นไหม มีไหมฮะ เอาไม่เป็นหรอ <laughs> มีแต่กุลสตรี <laughs> ใช่อ่ะ แก้ที่ตัวเอง แก้ที่วิธีคิดของเรา นะครับ และรักครอบครัวให้มาก นะรักครอบครัวให้มากครับ ครอบครัวคือพ่อแม่พี่น้อง ภรรยาสามีลูก ถ้าเขามีลูก รักลูกเขา เรามีลูกรักลูกเรา นั่นคือเรียกว่าครอบครัว มากกว่านั้นคืออย่างอื่น คุณจำคำนี้ผมไว้ มากกว่านั้นคืออย่างอื่นคุณอย่าไปรัก อย่าไปรักแบบครอบครัว ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ คุณรักครอบครัว สองคุณต้องรักหน้าที่ก่อน รักในหน้าที่นะคนเราเกิดมาเนี่ยนะครับ นะ ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้มีหน้าที่อะไรหรอก เล่นสนุกกินทำใช้ชีวิตแบบปกติ ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องใช้สมอง พอมาวันหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องรับผิดชอบตัวเอง คุณก็จะเริ่มมีหน้าที่หน้าที่แรกของคุณคืออะไรครับ หน้าที่แรกของคุณคืออะไรฮะ หน้าที่แรกในชีวิตของพวกคุณคืออะไรครับเอาใครตอบได้ครับ เรียนหนังสือ นะฮะหน้าที่แรกของพวกคุณคือการเรียนหนังสือครับแต่เรียนดีไม่ดีคนละเรื่อง แต่คุณก็ต้องทำหน้าที่นั้นนะฮะ ผมถามอีกนิดนึงมีใครอยากเรียนหนังสือไหมครับ